สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับ ใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ เอฟ ซี ของเราวันนี้เยอะกว่าเดิมด้วย หลากหลายคนเลยนะครับวันนี้วันนี้เราจะพาน้องๆของเราในเซิร์ฟนะครับนี่มีการ spoil ชุดเล็กน้อยแล้วนะกับน้องต้นการเอง วันนี้นะครับเราจะพาน้องๆไปทำขบวนขึ้นเขาเลยครับ หรือว่างานขึ้นเขาพนมรุ้งนั่นเองสำหรับใครนะครับที่แบบโออยู่บุรีรัมย์นะครับหรือว่าอยู่แถวภาคอีสานนะครับก็น่าจะพอทราบถึงแบบเขาพนมรุ้งนั่นเอง ซึ่งก็เป็นพิธีพิธีหนึ่งเนาะเป็นพิธีของการขึ้นเขาพนมรุ้งนั่นเอง ซึ่งเป็นพิธีที่แบบจัดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผมซึ่งแบบเป็นจังหวัดที่พี่อยู่เนาะวันนี้เราเลยจะพาน้องๆนะครับมาทำขบวนขึ้นเขาพนมรุ้งกันนั่นเอง โดยรอบนี้นะครับเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะก็คือ ในส่วนนะครับของตัวที่เป็นขบวนนั่นเอง และในส่วนของตัวที่เป็นตลาดนะครับบริเวณด้านหลังนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้ทำในส่วนของตัวที่เป็นเขาพนมรุ้งเอาไว้แล้วนั่นเอง เราจะไปดูกันหน่อยว่าเขาพนมรุ้งเป็นแบบไหนนั่นเอง นี่เลยนะครับเป็นในส่วนของตัวเขาพนมรุ้งนะครับในรอบนี้ที่เราทำเอาไว้นั่นเองโอ้โหสวยงามอลังการมากโอ้จะใหญ่โตมโหฬารนะครับนี่เลยในส่วนของด้านนี้นั่นเองเราจะแห่มาบริเวณด้านนี้นะครับมาเพื่ออยู่ในความสวยงามของด้านนี้นะครับส่วนในด้านล่างนะครับก็จะเป็นตลาดนะครับหรือว่าพื้นที่ที่น้องๆแต่ละคนนะครับจะมาใช้แต่งในวันนี้นั่นเองนะครับอยู่ด้านล่างบริเวณด้านล่างตีนเขาพนมรุ้งนั่นเองนะครับแบบนี้เออสวยงามมากสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดเข้า Discord นะครับใต้ description ให้กันด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยเข้ามาทำคลิปด้วยกันไม่ได้นะ นี่สำคัญมากเพราะมีน้องหลายคนเม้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 นมากเลยพี่คะหนูอยากทำคลิปกับพี่มากเลยค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูต้องเข้ายังไงค่ะ หรือว่าลิงก์ Discord มีปัญหาก็สามารถแจ้งพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าไปแก้ลิงก์ Discord ให้นั่นเองบางทีลิงก์มันอาจจะหมดอายุนะครับหรืออาจลิงก์มันอาจจะกดไม่ได้นั่นเองสำคัญนะอย่าลืมเมนนะครับถ้าใครกดเข้าไม่ได้นะ โอเคเราจะมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้มีน้องๆคนไหนนะครับเข้ามาทำคลิปกับเราบ้างนั่นเองมาเรามาเริ่มกับน้องคนแรกกันเลยนะครับ นี่เลยน้องเสกนี่มาในชุดไทยนะครับอู้หล่อเหลาเอาการคนต่อมาก็จะเป็นน้องตินนะครับน้องซีเนี่ยใส่ชุดตำรวจมาด้วยวันนี้คนต่อมาก็จะเป็นน้องนาน่านะครับกับชุดประจำของเขานั่นเอง น้องเอกวันนี้มาในโอ้โหชุดราตรีนะครับชุดราตรีหนูมันเห็ดเลยอ่ะหนูเคยเห็นเห็ดที่มันขึ้นตามต้นไม้ปะเหมือนมากเลยที่มันดูเหมือนเห็ดหลิงจือน้องเอกเหมือนมาก คนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องออมสินนั่นเอง ดาราท่านหนึ่งเออสวยเลิศเลยนี่ก็จะเป็นน้องการ์ตูนนะครับวันนี้น้องการ์ตูนมาแปลกมาเป็นหนุ่มหล่อมาดแมนกล้ามแน่นนะครับเออคนต่อมาก็จะเป็นนะครับน้องเรดนั่นเองอันนี้ชื่อบาร์กเนาะรู้ทำไมเป็นชุดนักเรียนทำไมใส่อับสลาเนี่ยแปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่งคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องคิวคิวนั่นเองเว้ยอันนี้สวยเลยนะครับน้องคิวคิวนี้โอบกอดนะครับฮ่าฮ่าฮ่ เลย และนี่ก็จะเป็นน้องต้นกล้านั่นเอง น้องต้นกล้าอุ้ย spoil ชุดเกินอ่ะมาต่อมาก็จะเป็นน้องซอขมนะครับ น้องดรีม น้องแทนนะครับ น้องซาปุย น้องแฟงนะครับ น้องมาร์น้องโน่นะครับ น้องไอรินนะครับ น้องพอสนั่นเองนี่และนี่ก็คือคนที่จะมาทำคลิปกับเราเนาะ วันนี้เหมือนจะมีคนใหม่ด้วยนะ แบบคนที่ไม่เคยคุ้นชื่อคุ้นตาคุ้นหูมาก่อน มาทำคลิปกับเราด้วยนั่นเองเออแปลกใหม่ดีวันนี้แปลกใหม่ดี โอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำในส่วนของตลาดกันก่อนเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ไปกันเลย ตลาดนะครับอยู่ด้านล่างตีนเขานะครับ บ้านหลังที่สามสิบเอ็ดนั่นเอง มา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  let's go let's go วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งแบบพี่ตูนไปไป let's go let's go สามารถจับจองเต็นท์กันได้เลยนะครับ หรือว่าจะเสกเต็นท์เพิ่มก็ได้นะ ใครไม่พอใจเต็นท์ไหนนะครับฝากบอกพี่ต้นกล้านะเพราะพี่ต้นกล้าเป็นคนวางเต็นท์ให้เนาะบอกพี่ต้นกล้าให้พี่ต้นกล้าเอาเต็นท์ออกให้ก็ได้นะตีนเขานะครับอย่าอย่ามาทำตรงพญานาคพี่นะครับอย่าทำตรงพญานาคพี่มันบังครับน้องนาน่ามันบังมันบังใช่นาน่าอ๋ออมสินออมสินขอโทษนาน่าขอโทษสังคมเวอร์สามารถทำมายาวๆได้เลยนะครับ มาต่อด้านนี้เลยมาด้านนี้ได้นะครับตามพี่มานี้เลยนี่นะครับ มาต่อด้านนี้เลยนี่มาต่อด้านนี้นี่นะครับยาวๆไปจนถึงนู่นเลยก็ถึงบ้านร้างเลยก็ได้นะครับ แต่อย่าไปไกลมากเลยเดี๋ยวตรวจไม่ถึงเดี๋ยวลืมได้อย่าเว้นไปไกลมากนะครับปรับจองพื้นที่กันได้เลย let's go let's go ตลาดนะครับพี่อยากให้มันเป็นแนวสินค้าโอท็อปนะครับหรือไม่ก็อยากให้ตลาดมันออกแนวแบบโบราณโบราณหน่อยเป็นตลาดแบบโบราณนะครับผมอยากเห็นตลาดโบราณน่ะเออขอเป็นตลาดแบบมีความเป็นโบราณนะครับแบบพวกชาชักอย่างเงี้ยขนมหม้อข้าวหม้อแกง ขนมไทยอะไรประมาณนั้นนะครับร้านปลาป่งก็ได้นะ อันนี้เป็นร้านที่แบบทุกตลาดต้องมีอ่ะมันเป็นเหมือนว่า signature ของตลาดแบบแบบงานวัดไปแล้วอ่ะงั้นก็สามารถทำได้เลยนะครับ เชิญกันเลย let's go ในตอนนี้นะครับทุกคนโอ้โหตลาดนะครับด้านล่างตอนนี้ก็คือแบบอุ้ยนี่ไงน้องเขาเริ่มทำนะครับในส่วนของตัวที่เป็นหลังคาด้วย หลังนี้นะครับมีหลังคาโผล่ขึ้นมาแล้วทำไมเสาดูผอมๆไม่ได้เสาดูแห้งๆไงก็ไม่รู้เสากินข้าวน้อยเหรออันนี้ทำอะไรเดี๋ยวใครมายืนทำอะไรกันตรงนี้อุ้ยแกน่าเขียดมาก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านของน้องต้นกล้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับตรงนี้นี่ไงแต่งตัวนี้ครับน้องต้นกล้านั่นเองอ๋อกำลังทำหลังคาร้านนะครับหลังคาก็มีคืงกันนะครับมาตรงนี้เราก็จะเจอกับร้านขายของที่ระลึกนะครับของน้องซีนั่นเองหรือเลือกพื้นเป็นสีเขียวด้วยสีตัดกันมากมาดูอันต่อมานะครับเราเจอกับร้านดอกส้มโอนะครับนี่เลยของน้องเอกเนาะใหญ่ ห้าสิบนะครับเล็ก ยี่สิบนะครับอ๋ออันนี้ก็จะเป็นส้มโอเป็นลูกเลยเนาะนี่ก็จะเป็นลูกละห้าสิบ บาทนั่นเองนี่ด้านหลังเขาก็มีเป็นเหมือนอะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันรอดูตอนที่เขาทำเสร็จแล้วกันนี่เขามาด้านในนะครับแล้วก็ยังมีการนะครับแจ้งจุดทะเลาะวิวาทนะครับโซโพผมเป็นแมวใครทำวะเนี่ยตรงนี้แปลกใหม่ดีไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน มาตรงตรงข้ามกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งนะครับ แจ้งเหตุด่วนนะครับ เหตุเป็นลมนั่นเองเออเป็นมูลนิธิผมเป็นแมวว่าตายแล้วเรามีมูลนิธิเหรอเนี่ยแปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่งโตโยต้าก็มา เออเลิศดีว่ะร้านข้างๆนะครับก็จะเป็นร้านปลาโป่งเองอุ้ยร้านนี้สวยนะอุ้ยร้านนี้สวยเลยอุ้ยสีสวยมากเป็นร้านปลาโป่งที่สีสวยมากเลยนี่อันนี้ไม่รู้มันเป็นร้านอะไรเหมือนกันเหมือนจะเป็นร้านอาหารนะครับแต่สวยนะอุ้ยจัดดีอ่ะร้านนี้ร้านต่อมานะครับก็จะเป็นร้านของน้องเลนเนาะอันนี้เป็นร้านของน้องเลนนะครับเหมือนนั้นเลยอ่ะเหมือนแบบเหมือนบ้าน อันต่อมาก็จะเป็นร้านนะครับขายชาขายกาแฟเนาะก็จะมีโกโก้ชาเขียวนะครับอ๋อเป็นชาชักนั่นเองเออเป็นร้านชาชักสวยสวยสวยมาดูร้านต่อมาร้านต่อมานี่เป็นร้านก๋วยจั๊บโบราณนะครับของน้องออมสินนั่นเองอุ้ยร้านนี้สวยกว้างขวางมากสะอาดสะอ้านเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูในส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับของตัวปราสาทพนมรุ้งนั่นเองมาโอ้โหดูทางเดินก็คืออลังการแล้วนะครับสวยงามมากเราจะแห่ขบวนมาด้านนี้กันนั่นเองขึ้นไปด้านบนนะครับเราก็จะเจอกับนี่เลยปราสาทพนมรุ้งนั่นเองสวยงามอลังการมากโอ้โหรายละเอียดนะครับแน่นตับกันเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ที่ใครวะเนี่ยใต้ description ด้วยกันด้วยนะครับสวยมากแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากนะครับตรงนี้สวยงามมากเลยสวยสวยสวยเลิศเลิศเลิศนะครับในส่วนของปราสาทนั่นเองมีพญานาคอยู่สองฝั่งนะครับแล้วก็บ่อน้ำสองฝั่งด้วยอันนี้คือสวยงามมากเลยนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปรอดูนะครับตอนที่น้องๆทำตลาดเสร็จเราจะไปเดินทัวร์ตลาดกับน้องๆกันนะครับว่าแต่ละร้านเขามีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับเราก็จะไปดูด้วยว่าตัวขบวนเนี่ยแห่ออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Let's go
One hour later.
มาครับทุกคนได้เวลาเราต้องไปตรวจน้องๆตัวอะไรเนี่ยฮะอะไรมามานั่งกินอะไรอยู่ตรงนี้อะไรเนี่ยตัวเอี่ยงก็ไม่รู้มานั่งกินอะไรหมกอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้ตายแล้วแต่ละเซิร์ฟชั้นที่จะต้องเจอมาดูร้านแรกกันเลยนะครับกับผมยำใหญ่นะครับนี่เลยโอ้โหป้ายสูงมากอัปสราวางขายแล้วนะครับในกลุ่มนะครับนี่ในกลุ่มด้วยมีชื่อในกลุ่มด้วยนะครับอยู่ตรงด้านนี้แล้วก็จะเป็นราคานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโลนะครับอ๋อซื้อใหญ่รวยนี่ซื้อใหญ่รวยอู้ไม่ได้พูดไม่ได้นี่บางอย่างพูดไม่ได้นี่นะครับอัปสราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองสามารถไปซื้อได้นะครับที่กลุ่มป้าผักขมนั่นเองไปซื้อกันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นยำผักขมนะครับแซบอัปสราอะไรมาเนี่ย ขายของแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ใครเนี่ยใครมาเนี่ยมาดูด้านนี้กันบ้างก็จะเจอกับร้านอาหารนะครับเป็นอาหารตามสั่งของน้องต้นกล้านั่นเองนี่ร้านอาหารตามสั่งน้องต้นกล้าบาเร่นะครับโอ้พื้นไม่เสมอกันนะเนี่ยพื้นไม่คลึงกันสำหรับร้านนี้มีการตกแต่งด้วยไฟนะครับนั่งทีนี่กับข้าวมองไม่เห็นเลยนะครับเห็นแต่พื้นแม่งสีสันแบบสว่างสวยมากมาด้านนี้นะครับกับร้านส้มโอนะครับเป็นร้านดอกส้มโอกับลูกส้มโอเออมันคืออะไรวะพี่อยากรู้นี่เขามีเปิดประตูร้านแบบอลังการก็ราคาเป็นเหมือนที่พี่พูดไปเลยเนาะก็จะเป็นดอกส้มโอนะครับดอกใหญ่ห้าสิบดอกเล็กยี่สิบนะครับแล้วก็มีส้มโอเป็นลูกเนาะลูกละห้าถ่ายรูปที่ด้านหลังนั่นเองอ๋อไอ้ที่จุดด้านหลังที่เราสงสัยมันเป็นจุดถ่ายรูปนั่นเองครับนี่เป็นจุดถ่ายรูปนะครับดอกส้มโอแทนรักจากใจนี ไอที่ถือในมือนี่คือไม่น่าใช่ดอกส้มโอนะพี่ว่านี่มันดอกอะไรเนี่ยโอ้ใหญ่มากใหญ่มากโอ้สวยงามสวยงามมาดูอันต่อมากันบ้างนะครับกับส่วนของนี่เลยตลาดของเราเนาะก็มีความปลอดภัยนะครับเน้นความปลอดภัยมากก็จะเจอกับทีมกู้ภัยนะครับตรงด้านนี้นั่นเองก็จะมีนะครับน้องโม่เนาะแล้วก็น้องซับปุ๋ยนั่นเองเป็นกู้ภัยประจำเซิร์ฟนี้ของเราเข้ามาด้านนี้กันบ้างนะครับก็จะเจอกับร้านปลาโป่งนะครับห้าดอกนะครับหนึ่งร้อยบาทนี้ถ้าเราปาโดนห้าดอกจะได้หนึ่งร้อยแต่เราจะต้องปานะครับเราต้องซื้อกับเขาเป็นยี่สิบ ยี่สิบบาทจะได้สิบลูกเราต้องได้ครึ่งหนึ่งปาได้ครึ่งหนึ่งเราจะได้หนึ่งร้อยประมาณนั้นนี่เขาเขียนเอาไว้โอ้เท่เท่เท่เป็นร้านปลาโป่งแบบสวยนะร้านนี้พี่ชอบอะดูมีความน่ารักดีสำหรับร้านนี้อุ้ยน่ารักเลยมีความเป็นนี่นี่ไงเขาเอานี้ปลาเหรออ๋อปลาแบบนี้ยังไงอะปลาแบบไหนอย่างงี้เฟิร์ฟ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 อย่างเงี้ยเหรออ๋อเป็นปลาแบบนี้นี่นี่ดอกไม้ก็จะหายไปแบบนี้นะครับโอเคแบบนี้เลยสิบดอกเรียบร้อยประมาณนี้โอ้เท่เท่ร้านนี้ดูมีลูกเล่นแล้วลูกเล่นดีอ่ะสำหรับร้านปลาโป่งนะครับของน้องแฟงนั่นเองทำดีเลยนี่แล้วก็ได้เงินหนึ่งร้อยบาทมาแบบนี้นะครับสวยงามสวยงามมาดูร้านต่อมากันบ้างนะครับกับร้านนี้เลยศาลเจ้าอ๋อเป็นศาลเจ้าเป็นศาลเจ้าพ่อปู่พญานาคเนาะเออไหว้นะครับสาธุสาธุทำสวยอยู่ทำสวยอันต่อมานะครับก็จะเป็นเมนูแนะนำเนาะเป็นร้านชาชักนั่นเองก็จะมีน้องคิวคิวน้องนาน่านะครับน้องมาร์ทนั่นเองยืนเต้นกันสรุปหรือมาเต้นหรือมาขายชากันแน่เนี่ยโยโยโยดึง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 มานะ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 ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเปื่อยโอเคมีความแบบมีสีสันดีร้านนี้อันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำนะว่าจะเป็นโกโก้ชาเขียวนมเย็นนะครับโอ้ดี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 ร้านดรีมปิ้งไก่อยู่ด้านหลังร้านชาชักนะครับนี่เลยก็จะเจอกับดรีมปิ้งไก่นะครับอยู่ตรงด้านหลังนะครับตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่เออดีร้านนี้ก็สวยน่ารักไปอีกแบบหนึ่งร้านนี้สวยมากนะเพราะว่าดูรายละเอียดเขาแบบเป๊ะดีอะร้านนี้เต้นก็เต้นอยู่นี่เลยเต้นไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปในส่วนของขบวนกันบ้างนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยถ้าจะให้ที่หนึ่งเนาะก็ต้องขอมอบให้กับร้านนี้นะครับที่หนึ่งนะครับร้านนี้เลยร้านนี้เป็นที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้นะครับนี่ส่วนที่สองนะครับต้องขอมอบให้กับนี้เลยนะครับร้านชาชักนั่นเองขอแสดงความยินดีกับร้านชาชักด้วยนะครับแล้วก็ร้านต่อมาที่ได้เป็นที่สามนี่ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับร้านปลาโป่งด้วยนั่นเองสุดยอดมากเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปในส่วนของขบวนกันบ้างนะครับว่าขบวนขึ้นเขาเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างนี่เป็น signature ของวันนี้แล้วนะเว้ยมีความเป็นแบบไฮไลท์ของวันนี้นั่นเองเราจะมาดูกันว่าไฮไลท์วันนี้กับขบวนเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะไปดูกันเลย let's go มาเราจะมาจัดขบวนกันแล้วนะครับโอ้โหขบวนมาแล้วอลังการมากขบวนถือไม้นะครับคนถือไม้มายืนตรงนี้เลยอ่ะสวยงามตรงนี้นะครับส่วนอันต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเอ่อคนที่จะมาเดินเนาะเป็นสาวงามนะครับเออเหล่านางหลวงนั่นเองมายืนตรงด้านนี้ครับน้องต้นกล้าด้านนี้ครับต้นกล้าตรงนี้ตรงนี้นะครับน้องต้นกล้าอยู่ตรงนี้ น้องนาน่าอยู่ตรงนี้นะครับเรียบร้อยผักขมอยู่ตรงนี้แล้วก็ดรีมอยู่ตรงนี้นะครับเอกอยู่ตรงนี้และขาดไปไม่ได้คนถือป้ายของเราสวยมากคนถือป้ายขยับมาหน่อยครับประมาณตรงนี้แล้วกันคนถือป้ายสวยงามมากไม้นะครับชูขึ้นเลยครับชูไม้ขึ้นกดท่าชูขึ้นครับถูกต้องโอ้นางงามไม่ต้องถือก็ได้ครับ <laughs> โอ้โหก็ตะกร้าแก่งเกินไปเลยครับไม่ต้องถืออะไรเลยก็ได้ครับเดินสวยๆเราเลิศเราเชิดแค่นั้นพอขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับน้องต้นกล้าขยับมาอีกนิดนึงนั่นเองพี่ฟิล์มแห่ไปไหนครับเดี๋ยวเราจะแห่กลับมาที่นี่ครับแห่วนกลับมาที่นี่นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรถพยาบาลต่อหลังขบวนเลยครับรถพยาบาลต่อหลังขบวนเลยรถพยาบาลต่อหลังขบวนนะครับเพื่อความสวยงามนั่นเองอ่าเลิศสวยงามมากเนี่ยเสร็จแล้วนะครับขบวนของเรานั่นเองโอ้เราเราจะมาเริ่มขบวนกันเลยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราจะเริ่มส่งสัญญาณเริ่มเดินเลยนะครับรถขับความเร็วที่สิบนะครับรถขับความเร็วที่สิบนะรถขับความเร็วที่สิบนั่นเองอ่าเราจะเริ่มแล้วนะครับเราจะเริ่มแล้วพร้อมหรือยังครับวิยังไม่มีคนนั่งเสลี่ยงเลยหรือเปล่าคนนั่งเสลี่ยงพี่ไปไหนอ่ะคนนั่งเสลี่ยงพี่ไปใส่เนาะคนนั่งเสลี่ยงพี่เห็นคนนั่งเสลี่ยงพี่ไหมครับช้างพี่ไปไหนตอนนี้ช้างพี่ก็หายไปช้างพี่ก็หายนะครับอ๋อโอเคได้ได้เดี๋ยวพี่หาคนนั่งเสลี่ยงใหม่แล้วกันเนาะเอาเป็นเอาช้างมานี่ครับช้างมานี่ช้างมานี่ช้างมานี่ครับช้างมานี่ไปยืนด้านหน้าเลยครับรถนี่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะจัดขบวนสักครู่หนึ่งนะครับ
One hour later.
ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแห่ขบวนกันเลยนั่นเองถ้าพร้อมแล้วนะครับขบวนเริ่มเคลื่อนได้เลยนะครับผมเริ่มเคลื่อนได้เลยตอนนี้นะครับขบวนของเราได้เคลื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับงานขึ้นเขาพนมรุ้ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองโดยในรอบนี้นะครับคนถือป้ายของเราในวันนี้น้องคิวคิวนั่นเองอู้สวยงามมากเลยนะครับส่วนนางหลวงนะครับจะประกอบไปด้วยน้องดรีมน้องเอกนะครับน้องต้นกล้าน้องผักขมน้องนาน่านั่นเองครับนี่ผู้ถือฉากประกอบนะครับน้องการ์ตูนและน้องเลนนะครับส่วนช้างของเรานะครับน้องพอสและน้องมาร์ทนั่นเองโอ้สวยงามมากกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ต้องรีบเดินกันนะครับเราแห่ขบวนนะครับเราไม่ได้วิ่งแข่งเนาะเราไม่ต้องรีบเดินกันขนาดนั้นนะครับค่อยๆเดินนะครับปราณีตเดินนะครับค่อยๆเดินนะครับเดินหยุดเดินหยุดนะครับเพื่อความสวยงามนั่นเองนะอย่าลืมเด้อตอนนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับกับขบวนของเรานั่นเองโอ้เลิศมากและด้านหลังนะครับขาดไปไม่ได้เลยกับขบวนเสลี่ยงนะครับสุดอลังการนะครับจากน้องพอสนั่นเองนะครับและด้านหลังของเรานะครับจากโรงพยาบาลนะครับ Brookhaven นั่นเองนะครับด็อกเตอร์เซนนั่นเองอ่ามาแล้วสวยงามมากกับขบวนของเราในวันนี้นะครับสวยงามอลังการมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะรอขบวนนะครับให้แห่ไปขึ้นเขาพนมรุ้งที่เราได้จัดเอาไว้นะครับในโซนของบ้านหลังที่ สามสิบเอ็ด นั่นเองเดี๋ยวเราจะแห่ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ขบวนเราแบบสวยงามมากแอบเลิศนะครับสำหรับคนไหนนะครับอยากดูคลิปนะครับแบบใส่เพลงนะครับแบบอลังการนะครับก็สามารถดูได้นั่นเองนะครับที่ TikTok ช่องผมเป็นแมวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปโพสต์นะครับเอาไว้นั่นเองเป็นแบบขบวนสุดอลังการนะครับพร้อมกับในส่วนของตัวที่เป็นเพลงนะครับที่เราจะใส่ให้แบบความเป็นคลิปนี้ให้ดูมีความแบบอลังการมากขึ้นนั่นเองนะครับเออรอดูได้เลยนี่นะครับตอนนี้ขบวนของเรานะครับก็ได้ดำเนินเดินมานะครับจนถึงนะครับในส่วนของตลาดแล้วนั่นเองโอ้โหอลังการมากโอ้โหตอนนี้เดินอย่างสวยงามเลยนะครับโอ้โหอลังการมากแต่ยังมีความเดินแบบตะกุกตะกักนะ แต่ก็อลังการนะครับสวยงามโอ้โหสวยมากตอนนี้นะครับกำลังขึ้นไปบนเขาแล้วนั่นเองในส่วนนี้นะครับจะมีเพียงแค่คนนะครับที่เดินขึ้นไปบนเขาด้านบนนั่นเองนะครับโอ้โหเดินมาแล้วรอรางเลี้ยวเลยสวยงามมากเลี้ยวแล้วนะครับตอนนี้ขบวนของเราได้เลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามมากนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับโอ้โหสวยงามมากสำหรับขบวนนี้ของเรานะครับอลังการมากสวยเลิศสวยมากสวยมากนี่มีกู้ภัยนะครับดำเนินให้กับเราอย่างดิบอย่างดีเลยนั่นเองนะคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับใครที่อยากจะมาทำคลิปด้วยกันก็เหมือนเดิมนั่นเองอย่าลืมกดติดตามนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรเม้นเอาไว้ให้กันได้เด้อเจอกันครับ